ทำไมเดี๋ยวซึมเศร้า นะพูดไปแล้วแม่งเศร้าไม่มีใครดูจริงไหมครับพี่น้องครับนะครับเข้ามาแล้วก็พิมพ์พิมพ์หน่อยครับนะกดไลค์กดแชร์อะไรบ้าง นะเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับโดยเฉพาะทางตอตอนี่ก็เคาะกระจกหน่อยนะเคาะนะฮะเคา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 ะเห็นนะพอเคาะแล้วมันช่วยกันเปิดการมองเห็นนะฝากพี่น้องประชาชนทางตอตอเคาะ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 หน่อยเคาะกะลาให้หมาดีใจเอ้ยไม่ใช่เคาะกระจกนะเคาะกะลากะลาไม่ต้อง จุกรูจุกรู อยากรู้อยากถามอะไรก็มา ไวน์ขาวเอาไหมไม่เอาครับผมชอบนะอ่าไวน์ยุโรป ไวน์ออสเตรเลียได้ไวน์อเมริกันอเมริกันไวน์ได้ได้หมดนะครับอาจารย์เดชาใจใหญ่ใจกว้างไม่เคยอ่าอะไรอะไรฟังชาวบ้านพูด <laughs> นะครับว่ากันมาจุกรูเอาไม่เคยฟ้องชาวบ้านอ่า ไม่รู้จะฟ้องไปทำไมนะครับอืมนะครับนะครับอนุทินอนุทินเทงบ หกหมื่น ล้านฟื้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ คนละครึ่งครับ นะครับพรรคส้มก็บอกว่าเนี่ยไอ้คนละครึ่งเนี่ยก็เป็นนโยบายใช้ภาษีหาเสียงล่วงหน้าอนุทินบอกมันกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น นะครับเพราะนั้นพรรคส้มเขาก็ต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับ นะมองได้สองมุม ถ้ามันกระตุ้นเศรษฐกิจได้มันก็ดีถ้ากระตุ้นไม่ได้ก็คือกันก็เอาเงินภาษีมาหาเสียงล่วงหน้าก็เหมือนกับเพื่อไทยก็เอาเงินไปแจกเหมือนกันคนละหมื่นเนี่ย มันก็คือเอาเงินภาษีหาเสียงล่วงหน้า นะครับมันก็ธรรมดาละพรรคการเมืองก็ต้องหวังประชานิยม นะถ้าเป็นรัฐบาลและประชาไม่นิยมประชาชนไม่นิยมชมชอบแม่งก็สมัยหน้าก็ไม่ได้เป็นหรอกก็เป็นได้แค่สี่เดือนก็อีกสี่ปีก็คงไม่ได้เป็นธรรมดาครับ พรรคการเมืองครับตอนนี้ก็กระแสรักชาติ นะกระแสชาตินิยมก็วันๆไม่ต้องทำอะไรครับนะก็คืออะไรโหนทหารครับ นะครับโหนทหารเชียร์นะครับนะครับเชียร์ครับอตอนนี้ก็ เชียร์เรื่องขมงเขมรนี่แหละคะแนนเต็ม วันๆก็ต้องเชียร์ครับเชียร์ทหารอย่างเดียว นะถ้าเชียร์ทหารก็ได้คะแนนรักชาติไป รักกันพอสมควรอย่าไปคลั่งชาติเอาพอสมควร นะครับจุกรูนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทำประชาวิจารณ์แบบไม่ให้ความรู้ประชาชนใครจะใครจะรู้ควรเลิกหรือไม่เลิกอ่าถูกต้องนี่พูดถูกเลย นะครับรัฐบาลจะให้มีการลงอ่าลงมติ นะตอนเลือกตั้งว่าควรจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือไม่อย่างไรมันต้องให้ความรู้ประชาชน และการให้ความรู้ประชาชนเนี่ยต้องเอานักวิชาการที่พูดภาษาชาวบ้าน นะครับไม่ใช่ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ห้องแอร์มาแม่งมาถึงกับไทยคำฝรั่งคำเขมรคำหนึ่งฟังแล้วแม่งก็ไม่รู้เรื่องต้องใช้ภาษาชาวบ้านผมยังไม่รู้เลย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่แม่งมีความสำคัญอะไร นะขนาดผมเรียนจบกฎหมายนะผมยังไม่ได้สนใจอะไรมันมันมันคืออะไรเดี๋ยวว่างๆจะเอามาอ่านดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจัดให้มีการลงประชามติชาวบ้าน ชาวบ้านจะไปรู้เรื่องเหรอ ขนาดพี่เดแม่งยังไม่รู้เลย เอ็ม โอ ยู อ่า สี่สิบสาม ได้เปรียบเสียเปรียบยังไงทำไมต้องยกเลิกหรือคงไว้ผมยังไม่รู้จริงไหมครับพี่น้องใครมีความรู้เรื่องนี้บ้าง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นด้วยนะความจริง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไม่ต้องไปถามประชาชนนะ ทหารมีอำนาจรัฐบาลมีอำนาจถ้าดูแล้วประเทศชาติได้ประโยชน์นะครับก็ยกเลิกไปถ้ายกเลิกแล้วได้ประโยชน์แต่ถ้าดูแล้วยกเลิกแล้วแม่งไม่ได้ประโยชน์แล้วจะไปยกเลิกทำหอกทำดาบเลยจะไปให้ประชาชนตัดสินในเรื่องที่เขาไม่มีความรู้ได้อย่างไรจริงไหมครับพี่น้องครับจุกรู นะครับนะจริงไหมครับ น่าจะจ่ายเงินสดเข้าบัญชีธนาคารเป็นเงินสดอ๋อนี่พวกอยากได้ตังค์คราวที่แล้วก็โดนพรรคการเมืองต้มไปทีละบอกจะแจกหนึ่งหมื่นสุดท้ายไม่ได้ นะครับนะก็เป็นปัญหาใหญ่ของพรรคที่เคยบอกว่าจะแจกแล้วแม่งไม่แจกเนี่ยก็ก็ต้องระวังนะนะว่ากันไป จุกรู มีอะไรบ้างจ๊ะอืม อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งนะฮะมติหกต่อสองนะครับให้ดำเนินคดีกับ นายภูมิธรรมกับนายทวีสอดส่องต่อไปกรณีแทรกแซง ดี เอส ไอ นะครับถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะ พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปแล้ว นะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์กับสาธารณะจะได้เป็นบรรทัดฐานว่าเป็นรัฐมนตรีไม่ควรไปแทรกแซงแทรกแซงการทำงานของ กรมสอบสวนคดีพิเศษ เรื่องนี้ผมบอกตรงๆเลยนะผมเสียว อยากจะบอกไปยังทวีสอดส่องและภูมิธรรมเนี่ยสองคนเนี่ยพี่อ้วนกับพี่ทวีเนี่ยสองคนเนี่ยผมบอกเลยพี่อ้วนกับพี่ทวีเนี่ยแม่งเสียวเว้ย นะครับอยากจะบอกว่าเสียวเว้ย นะครับเสียวเว้ยเพราะอะไรเนี่ยขนาดพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว นะครับศาลยังบอกว่าอะไรเนี่ย ควรจะพิจารณาต่อไปเพราะว่าเราเป็นรัฐมนตรีไม่ควรไปแทรกแซงการทำงานของ ดี เอส ไอ โอ้โห พอฟังแบบนี้หกต่อสองแล้วผมเสียวอะ เสียวคืออะไรแสดงว่าพยานหลักฐานมันมีมูลพอสมควรดังนั้น สองคนเนี่ยอาจจะโดนนะ คำสั่งพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีไปนะครับย้อนหลังแล้วก็อาจจะนะครับเล่นการเมืองไม่ได้ตลอดไปก็ได้หรือสิบปีอะไรต่างๆเหล่านี้แม่งมีความเสี่ยงเพราะนั้นก็บอกว่าเสียวเว้ย นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเสียวเว้ยนะพี่อ้วนภูมิธรรมพี่ทวีสอดส่องเนี่ยน่ารักทั้งคู่สองคนเนี่ย นะครับเป็นคนสนิทของคุณทักษิณทั้งคู่ผมยังบอกอยากจะบอกเลยเสียวเว้ยนะครับเสียวนะงานนี้ นะครับการที่ไปเกี่ยวข้องกับกรมสอบสวนคดีพิเศษและมีการสอบสวนเรื่องหัวสวเนี่ย นะครับซึ่งเป็นอำนาจของกกตเนี่ยแต่ไปสั่งให้ เขาเรียกอะไร ดี เอส ไอ ดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีอ้างยี่ซ่องโจรอะไรพวกนี้ อยากจะบอกว่าเสียวเว้ยนะครับเพราะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าพ้นจากรัฐมนตรีแล้วเขาก็จำหน่ายคดีแต่คดีนี้เขาบอกแล้วขอไปต่อ ไม่พอแค่นี้ไปต่อเสียวนะเนี่ย พี่น้องว่าเสียวไหมนะ ผมเป็นทนายความมาสามสิบเก้าปีเนี่ย เป็นทนายแก่ๆเนี่ยผ่านโลกผ่านอะไรมาเนี่ยอะไรเนี่ยขนาดมันพ้นจากตำแหน่งแล้วมันไงโดยทั่วไปก็มันก็เป็นประโยชน์แล้วอันนี้บอกว่าอะไรเป็นประโยชน์กับสาธารณะนะครับนี่แหละครับเสียวนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยงานนี้นะเสียวนะ นะครับนะเนี่ยมันการเมืองมันมีอะไรแน่นอนนะ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญนี่โอ้โหไม่เหมือนศาลฎีกานะ จะเอาตัวบทกฎหมายมาจับไม่ได้นะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีผู้พิพากษามีทั้งจบรัฐศาสตร์จบการเงินบัญชีกฎหมายการทูตต่างประเทศเต็มไปหมด วิศวะก็มีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นศาลที่มันไม่ใช่ศาลทางด้านกฎหมายเพราะฉะนั้นจะเอากฎหมายมามาปรับไม่ได้ มันหลากหลายความเชื่อหลากหลายความคิดเพราะฉะนั้น นะการที่เขาถึงแม้ทวีสอดส่องกับพี่อ้วนภูมิธรรมพ้นตำแหน่งไปแล้วเขายังสอบสวนต่อเนี่ยแสดงว่ามันมีมูล ในการที่การจะเข้าไปแทรกแซงอะไรต่างเนี่ยมันก็มีความเสียวนะครับในการที่ว่าจะรอดหรือไม่รอดโอ้โหถ้าเกิดไม่รอดขึ้นมานี่ลำบากนะ ลำบาก ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยบอกเลยลำบากศาลการเมืองนี่ไว้ใจอะไรไม่ได้นะ ขนาดคุยโทรศัพท์นะระหว่างอุ้งอิงกับนะครับสมเด็จฮุนเซน หลุดจากตำแหน่งนะทำไมเล่นไป นะครับอังเคิลอยากได้อะไรให้บอกหลานเดี๋ยวจัดให้แม่ทัพภาคภาคสองฝั่งตรงข้ามกับเราพูดแค่นี้นะครับหลุดจากตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าพี่อ้วนภูมิธรรมกับพี่ทวีเนี่ยเสียวเว้ย นะครับอยากจะอ่านะครับอ่านะฮะเข้าใจนะ นะฮะอ่านะครับเข้าใจนะมันเสี่ยงนะครับจุกรูอันนี้คือให้ความรู้นะเนี่ยรายการแบบนี้มีที่ไหนล่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับอืมเออ นะครับเขาบอกอะไรเป็นเพื่อนกันอย่าให้ยืมเงินยืมเงินแล้วเสียเพื่อน นะครับยืมเงินเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งเงินนะครับนี่ครับมีถามแทรกมานะครับตอนนี้ก็มีข่าวนะดาราอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินอะไรโอ้โหดังนะเราก็ไม่รู้ใครนะครับเป็นดาราเขาบอกว่าอะไรไปยืมเงินยืมทองก็แล้วไม่มีเงินนะครับแล้วก็ไปชวนเพื่อนลงทุนแล้วก็ นะครับแล้วก็อ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปโกงเขาไม่รู้ใครนะครับตอนนี้มีดาราเรื่องยืมเงินอะไรเป็นหนี้สินอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะ ด่ากันไปด่ากันมาฟังแล้วเพลินนะครับแต่มันไม่ได้ประโยชน์ พี่น้องประชาชนอย่าไปดูข่าวดราม่าเยอะ นะครับอย่าไปดูอะไรเยอะวันนี้ดูโหนกระแสสั้นๆนะมีเวลาดูอยู่ประมาณห้า ห้านาทีสิบนาที เห็นมีคนมาเจ้าของร้าน นวดแผนโบราณแผนปัจจุบันอะไรนะนะนวด นวดนวดกระปูอะไรต่างๆอ่ะ นะครับนวดนวดกระปูก็คือนวดนวดหำนะนะครับนะเขาบอกว่ามีการไปนวดกระปูกัน แล้วก็มีตำรวจรองผู้กำกับคนหนึ่งเราไม่รู้จริงเท็จยังไงไปไถตังนะครับแล้วก็เอาคนลาวไปนอนต่างๆสมมุติเป็นเรื่องจริงนะสมมุติ ผมไม่รู้ใครผิดใครถูกขออนุญาตไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ย สมมุติเป็นเรื่องจริงนะมีรองผู้กำกับสมมุตินะ นะครับแล้วก็ไปไถตังนะครับเก็บตังเขาพอเขาไม่ให้ตังก็เอาหมอนวดไปนอนไปมีความสัมพันธ์ร่วมหลับนอนไถตังเนี่ยผมว่าไอ้ตำรวจพวกนี้สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงหนึ่งผิดวินัยร้ายแรง ก็ต้องไล่ออกจากราชการ นะครับอันที่สองก็ต้องติดคุกเป็นเจ้าพนักงานนะครับไปรีดไถเขาหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้าอะไรก็ว่าไป ก็โทษประหารชีวิตเอาไปตัดคลิปได้เลยนะครับนะกรณีโหนกระแสเป็นรองผู้กำกับ นะไปตบทรัพย์เรียกตังจากร้านร้านนวดกระปู นะครับนะนะครับนี่ก็ต้องหนึ่งผิดวินัยร้ายแรงไล่ออกจากราชการแล้วก็ต้องทำไมฮะติดคุกครับ นะครับนะติดคุกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงนะผมก็ไม่รู้นะแต่ขออนุญาต นะไม่ไม่พาดพิงตัวละครในโหนกระแสก็เอาเป็นว่าสมมุติมีพฤติกรรมอย่างนั้นเป็นเรื่องสมมุติอันนี้ให้ความรู้ทางกฎหมายไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเพราะมีคนก็ทำตัวอยู่แล้วเขาพิพากษาทุกวัน นะ นะพี่น้องคิดยังไงตำรวจมารีดไถอย่างเงี้ย สมมุติเป็นเรื่องจริงอ่ะพี่น้องว่าไงต้องไล่ออกไม่ใช่ให้ออกนะนะครับต้องไม่ได้เบี้ยหวัดบำนาญอะไรต่างไม่ได้จริงไหมครับพี่น้องครับ นะเพราะนั้นใครพบเห็นแบบนี้ลองพิมพ์มามีไหม ใครเจอมาผมก็เจอตำรวจไถครับทำอะไรครับผมบุหรี่ไฟฟ้าครับอีกคนน่ะขายยาบ้าอีกคนน่ะแรงงานเถื่อนอีกคนน่ะเปิดซ่องโดนตำรวจไถอ๋อสมควรแล้วครับ เพราะว่าอะไรนะสุภาษิตกฎหมายเขาบอกว่าไม่อยากเป็นเบี้ยล่างอย่าทำผิดกฎหมาย นะครับอย่าไม่อยากเป็นเบี้ยล่างของตำรวจข้าราชการนักการเมืองอย่าทำผิดกฎหมาย แค่เราไม่ทำผิดกฎหมายใครจะมาทำอะไรได้อย่างพี่เดนะพี่เดไม่สนใจหรอก ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายนะไม่เคยคดโกงฉ้อโกงอะไรต่างๆเมาก็ไม่ขับ นะของพี่เดนี่เมาแล้วหลับ นะบางคนเนี่ยเขาเมาแล้วขับพี่เดนี่เมาแล้วหลับ นะครับบางทีไปนั่งกินไวน์กินเข้าไปขวดแล้วสองขวดก็เมาคาโต๊ะลูกน้องก็แบก เขาเรียกว่านะเมาแล้วหลับผมเคยไปกินที่จังหวัดมุกดาหารนะเพื่อนผมเป็นอัยการจังหวัด นะครับนะมันชื่อไอ้ดำเนี่ยตอนนี้มันขึ้นเป็นอัยการผู้ใหญ่แล้วไอ้ดำเนี่ยอัยการจังหวัดมุกดาหารเนี่ย มันก็ไปกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งชื่อไอ้ตุ้มเป็นผู้กำกับอยู่ที่นั่น เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกันทั้งคู่อ่ะอีกคนหนึ่งแม่งเป็นตำรวจอีกคนหนึ่งก็เป็นอัยการจังหวัดมุกดาหารก็ไปก็นั่งมันก็เอาไวน์มาตอนแรกก็ขวดเดียวก็สองขวดกินไปหกขวด พอกินเสร็จอัยการก็กลับผู้กำกับก็กลับเรียบร้อยเหลือแต่ทนายพี่เดครับแม่งเมาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าเมาแล้วหลับ นะครับนะไม่ได้เมาแล้วขับนะลูกน้องก็ต้องแบกทั้งหามไป แล้วก็ไปอ่านะครับเขาเรียกอะไรเอ่อรีดอ้วกออกมากว่าจะหายส่างเมาเพราะนั้นก็กินก็พอสมควรอย่ากินจนเมาแล้วหลับอันนี้ก็นี่ก็ชีวิตของพี่เด นะครับแต่ตอนนี้ไม่ไหวหกสิบกว่าแล้วถ้าเมามากก็เดี๋ยวจะ เสียชีวิตไปนะครับอืมจุกรูจุกรูนะครับสบายสบายกันนะครับจุกรู นะครับมีอะไรก็แสดงความคิดเห็นนะครับ นะพี่เดก็ว่ากันไป อ่ามีอะไรบ้าง อืมเขาบอกพรุ่งนี้หวยออกหนึ่งตุลานะแทงหวยเลขอะไรกันบ้างแจ้งมานะครับจะแทงหวยอะไรล่ะบางคนก็บอกเอาอายุอนุทินแล้วกันอนุทินอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะครับบางคนก็ทะเบียนรถอนุทินบ้าง นะครับก็แล้วแต่ นะครับเออนะครับแล้วแต่พรุ่งนี้หวยออกนะก็นะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้าสาธุยังไงช่วย กดไลค์กดแชร์ให้จารย์เดย์ด้วย นะครับขอให้ ร่ำรวยถูกหวยกันทุกงวดนะครับพรุ่งนี้ครับความหวังเดียวของพี่น้องประชาชนคนไทยคือการแทงหวย เพราะเราไม่สามารถพึ่งรัฐบาลพึ่งตำรวจพึ่งอะไรต่างๆไม่ได้ครับเราต้องพึ่งตัวเองก็คือแหละแทงหวยครับ แต่ก็พยายามจะแทงหวยรัฐบาลแล้วกันแต่ส่วนใหญ่เขาบอกรัฐบาลได้น้อยก็แทงหวยใต้ดินหวยลาวหวยฮานอยเต็มไม่หมด นะครับตำรวจไม่จับหรอกครับเพราะว่าตำรวจก็แทง นะครับนะข้าราชการก็แทงก็รู้หมดนะไม่มีทางนะครับบัญชีม้าเนี่ยตำรวจก็รู้ดี หวยเถื่อนเจ้ามืออยู่ตรงไหนเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องตำรวจรู้ดีอ่ะ แต่ไม่จับหรอกเนี่ยดูเนี่ยตรงไหนหวยเถื่อนผมว่าตำรวจรู้ดีหมด นะแต่ไม่จับเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะครับนะต้องไปถามก็ดูนะ อืมนะครับ เอาว่ากันไปมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อืมนะครับสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับนักข่าวก็รายงานเขาบอกไลฟ์สดเผาตัวเองเหตุทะเลาะกับแฟนมา สองสาม วัน นะครับนะฮะชายเผาตัวเองอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลเกษตร กรุงเทพเหตุทะเลาะกับแฟนมา สองสาม วัน นะครับโอ้โหนี่น่ากลัวนะครับอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะทะเลาะกับแฟนแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็เผาตัวเอง นะครับนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็การนำเสนอข่าวก็ต้องบอกด้วยความรุนแรงเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเพราะนั้นอย่านะฮะทำร้ายตัวเองไม่มีความผิดตามกฎหมายก็จริงอยู่แต่ไม่ดีครับเป็นแบบอย่างที่ดีเขาแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนขาดสติ นะครับแล้วเราไม่มีสติไม่มีสตังค์ไม่มีสมาธิอะไรเผาตัวเองมันไม่ได้ประโยชน์หรอกครับ ตายก็ดีตายก็แล้วไปแต่ไม่ตายก็ทรมานน่ะใครจะมาเลี้ยงดูปูเสือคุณน่ะ เข้าใจไหมจ๊ะ อืม มีอะไรกันบ้างครับนะครับนี่ก็มีเขตนะครับ นะครับเอาจริงแล้วรถจอดหน้าบ้านคนอื่นผิดกฎหมายปรับ ห้าพัน บาท นะครับนี่ครับพรบกฎหมายที่เกี่ยวข้องพรบจราจรทางบกมาตราห้าสิบห้า นะครับนี่นะครับนี่นะครับปรับนะและประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดสร้างความเดือดร้อนรำคาญปรับ ห้าพัน นะครับนะเอาแล้วครับนะเพราะนั้นก็ระวังนะจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นปรับ ห้าพัน บาท นะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ นะที่จอดมีเยอะแยะไม่จอดมาจอดขวางหน้าบ้านเขา นะครับโดนปรับไม่พอ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอาจจะโดนทำร้ายร่างกายหรือโดนลูกปืนมันเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นก็ฝากนะฝากพี่น้องประชาชนลองไปพิจารณาดูนะการจอดรถจะไปขวางหน้าบ้านเขาบางคนก็ใส่เกียร์นะใส่เบรกมือบ้างนะรถไปขวางเขาอะไรต่างออกมามันก็เกิดอารมณ์ทำร้ายร่างกายบางคนก็ถูกแทงถูกยิงนะครับพี่น้องครับนะครับนะพี่เดก็ให้ความรู้กันนะ นะครับรายการพี่เดนี่ไม่ต้องห่วงหรอกความรู้ล้วนๆจุกรูกันเต็มที่เลย นะอ่านี่ก็แบตเตอรี่จะหมดอีกแล้ว นะครับจุกรูนะครับเข้ามาเห็นรายการจานเดมาก็ต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะรักพี่เดก็ต้องช่วยกันนะ นะครับเพราะว่ามันปิดกั้นหน้าดูโซเชียล นะถ้าไม่แน่จริงเนี่ยมันโอ้โหจัดรายการไม่มีคนดูนะ อืมนะดูคนเดียวเลยอะแชร์แล้วครับคุณเกลิกคุณแรงต่างนะ อ่านะครับคิดถึงไหมแชร์แล้วรังสรรค์ใครตะใครครับอ่านะฮะเยอะแยะชื่ออะไรดีวะอุไรวันจากสิงคโปร์สิงคโปร์น่าอยู่กาแฟ แอล เอส เค อืมเยอะแยะนะครับ คิดถึงฉันอะไรชัยวัฒน์ขอบคุณครับ จุกรูอืมนะครับนะจุกรูกันนะครับ ก็ไม่ได้วิเคราะห์วิเคราะห์อะไรละครับไอ้เรื่อง โหนกระแสก็แค่นั้นนะดูแค่ห้านาที นะครับก็ไม่ได้อะไรไม่ตัดสินใครละผม นะครับจุกรูนะอืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ เออมีอะไรบ้างครับอืมเรื่องเขมรก็เหมือนเดิมนะน่าเบื่อหน่ายไม่มีหาแล้วครับนะอืมเขมรก็อย่างนั้นนะสร้างคอนเทนต์อืมนะครับอืม อืมมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะจุกรูนะ เออนะครับอืม อืม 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 อืมนะครับ มีอะไรบ้างครับ อืมเอ่อนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับอืมนะครับ เนี่ยเขาก็ลงกันนะครับภูมิธรรมทวีไม่รอดคดีนะครับให้พิจารณาถอดถอนต่อไป แม้หลุดจากความเป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับเสี่ยงเสี่ยงถูกตัดสิทธิทางการเมืองสิบปี ดาบสองส่งศาลฎีกาตัดสิทธิตลอดชีวิตอืมเนี่ยเนี่ยทวีกับภูมิธรรมนี่เสียวนะ ยังบอกเลยว่าเสียวเว้ยเสียวเว้ยบอกแล้วนะครับ นะค่ายสีแดงจะสู้ค่ายสีน้ำเงินได้ยังไงล่ะ เพราะค่ายสีน้ำเงินเนี่ยเขาเป็นอะไรครับนะครับเจ้าของวุฒิสภานะ นะครับแล้วอีกสำคัญนะอย่าลืมนะ นะองค์กรอิสระเนี่ยมาจากไหนครับมาจากสวนะ และมาจากสีน้ำเงินนะระวังนะถ้าสีน้ำเงินยื่นคำร้องแล้วก็อยากจะบอกว่าเสียวเว้ย อยากจะบอกว่าเสียวเว้ยสีน้ำเงินเนี่ยมันเสียวนะ นะครับอืม สิบสองนาทีที่ผ่านมานะครับพิพัฒน์ นะครับรัฐมนตรีแจงสภายืนการสั่งรฟมรฟทฟ้องบุกรุกที่ดินเขากระโดงเก้าร้อยเก้าสิบห้าแปลงย้ำแลนบิชดึงต่างชาติลงทุนเองปิดช่องนักลงทุนไทยอ่านะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบคำถามให้ได้แลนบิชเอาเงินที่ไหนมาก็เป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับแล้วก็สั่งรฟมฟ้องบุกรุกที่ดินเขากระโดงเก้าร้อยเก้าสิบห้าแปลงดีครับ เราต้องกล้าครับ นะพรรคน้ำเงินเข้ามาแล้วมันไหนๆก็เรตติ้งดีแล้วก็ตรงไปตรงมาอย่าไปเข้าข้างอะไรใคร นะผิดก็ว่าไปตามผิดตามพยานหลักฐานอืมนะครับอืม อืมมีอะไรบ้างครับอืมนะครับเขาบอกอะไรครับ อ่านะครับขึ้นรถทัวร์ไปเพจเช็คอิน ข่าวหลังผู้เสียหายออกรายการโห